เฮ้ยทำไมมันคันหัวขนาดนี้พี่เอก
เออแล้ว
คันหัวมาก
แล้วทำไมบนหัวเรามันมีเห็บ <laughs> ตัวมันเลอะเลย
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับพี่ฝนและ
เออ แล้วก็พี่เอกกับ โอ้โห นี่มี เอฟ ซี เราเข้ามากันเต็มเลยนะเนี่ย
ในเกมที่ชื่อว่า
แชมพูซิมูเลเตอร์
Shampoo Simulator เพราะว่าตอนนี้พี่ฝนคันหัวมากๆเลยอ่ะไม่ได้สระผมมาเดือนนึงแล้วอ่ะพี่เอก
ใครไม่ได้สระผมเป็นเดือนกัน
<laughs> พี่ฝนไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ มีเซลล์อะไรด้วยพี่ฝน
อยากจะบอกว่าเป็นผู้หญิงนี้ลำบากเพราะว่าผมยาวอ่ะมันดูแลยากพอสระผมทีแล้วนะมันก็ต้องมีการเช็ดผมมีการแบบเป่าผมแบบใช้เวลานานพี่ฝนก็เลยแบบหมักผมเอาไว้เดือนนึงไม่สระ <laughs> จ๋า
ขนาดนั้นเลย พี่ฝน พี่เอก คิดว่า ไอ้ที่บนหัวเราอ่ะ มันไม่ใช่เห็บแหละ มันน่าจะเป็นผม
<laughs> เอาล่ะตอนนี้เราถึงเวลาต้องสระผมแล้วล่ะเพราะว่า
<laughs> อ๋อ
ผมของเราอ่ะมันเหนียวมากแล้วอ่ะดูสิ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ้ย ดูคนนี้ดิ โอ้โห ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวขอสระผมก่อนนะพี่เอก
ดูคนนี้ดิ เขามีผมทรง
เฮ้ย
ทรงแอฟโรอ่ะ
พี่เอก
ฮะ
สระผมแล้วหัวโต
ใช่ หัวจะโตขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ฝนขอเอาไปขายก่อน
พี่ฝนไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่
นี่ไงเอามาขายแล้วโอ้โหพอสระไปสระมาผมของเราชักเริ่มฟูแล้วล่ะ
อ๋อ
ดูดิผมฟูฟ่องมากเลย
นี่ไงเรามาขายกับคุณลุงคนนี้ เราสามารถสระผมแล้วขายผมตัวเองด้วยเหรอ
ใช่พี่ฝนสระเร็วๆหน่อยจอร์จเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเกาะหลังเนี่ยทุกวันทุกวันกลิ่นสาบพี่ฝนนะเหม็นเหม็นโหจอร์จเอ้ย <laughs> เอาล่ะพี่ฝนเอาไปขายก่อนนะ
พี่ฝนมีมันมีอัปเกรดอะไรด้วยแหละ
ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่เอกดูก่อน อ๋อ อันนี้เสียตังค์
พี่เอกมาดูนี่แล้วตรงนี้มีกล่องสมบัติ
<laughs> ตรงไหนอะ
นี่นี่นี่ฟักนี้มีกล่องสมบัติ
ตรงเนี้ยเหรอ นี่วิ่งไปสระไป
เร็ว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  ดูดิ
เป็นการสระผมระดับอีพิก
นี่โอ้
โอ
พี่ฝนต้องจอยก่อน
้ยต้องจอยกรุ๊ปเขาก่อน
ใช่ต้องจอยกรุ๊ปเขาก่อนไม่งั้น
เราไม่มีจอยกรุ๊ปอะทำไงเดีย
ไม่งั้นเขาจะไม่ให้เราไม่ให้ตังเราอะทำไงดีอะ
เออ ทำไงดีอะ
นี่ตรงนี้มี spin ด้วย
สปินอะไร
ใช่
เฮ้ย มีให้หมุนด้วยเหรอ
spin ให้เราเออให้เราหมุนแล้วก็เก็บของได้โอเค
โอ้ ได้อะไรอะ
มาแล้วพี่ฝนมาแล้วจะได้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อพี่เอกได้มาร้อย
ได้เหรียญมา
ร้อยยี่สิบคอยหมุน โอ้ ได้ทีเดียวเหรอ ได้สองทีเหรอ
ใช่ ได้ทีเดียวโอเคเดี๋ยวพี่ฝนขอแบบ
โอ้ ได้ร้อยยี่สิบเอง
สระผมก่อนก็แล้วกันปึ๊บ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 สระแล้ว
โอ้ พี่เอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยชื่อไม่ขึ้นเฮ้ย
เอาไปขายนี่ได้แล้ว
มันมีอัปเกรดอะไรด้วยอ่ะ พี่ฝน
เอาไปขายเรียบร้อย
พี่เอกสามารถอัปเกรดด้วยตังค์แค่ยี่สิบคอยนะ
อัปเกรดได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราแบบจะโอ้ตอนนี้พี่เอกอัปเกรดไปต้องใช้ตังค์สี่ร้อยอ่ะ
อัปเกรดตรงไหนเนี่ย
กดอัปเกรดตอนที่มันเต็มอ่ะแต่ว่าพี่เอกว่าน่าจะมีปุ่มอัปเกรดด้วยนะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
นี่ไงมีปุ่ม มีที่สำหรับซื้อแชมพูขวดใหม่ด้วยล่ะดูสิ
เออน่าจะทำให้แชมพูของเราดีขึ้นเนาะ
นี่ไง เออ พอเราซื้อขวดแชมพูมาเพิ่มใช่ไหม ผมของเราก็จะฟูฟ่องมากขึ้นล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอซื้อก่อน เราสามารถซื้อได้แล้วหรือยัง
พี่เอกใส่อันไหนอ่ะ
น่าจะซื้อได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้มีตังค์ทั้งหมด ยี่สิบแล้วล่ะ
อันนี้แชมพูอะไรอ่ะหนึ่งร้อยเหรอ
แล้วก็ ขวดนี้อันนี้ซื้อไม่ได้ต้องได้ขวดนี้ขวดเดียว โอเค เราจ่ายตังค์ซื้อไปแล้วนี่ พี่ฝนมีขวดแชมพูพี่เอก
อ๋อตอนนี้ ตอนนี้พี่เอกเป็นแชมพูสีเขียวเหมือนของพี่เอกเลย
พี่เอกพี่ฝน พี่ฝนสีส้ม <laughs> ใช่
เอ้ยหัวพี่เอกก็เป็นสีเขียวแล้วด้วย อยู่ไหนเนี่ย
หัวพี่ฝนเป็นสีส้มพี่เอก
เฮ้ยของพี่เอกเป็นสีเขียวอ่ะ
อัปเกรดได้แล้วเหรอ
อัปเกรดได้อ่ะสีเขียวเอ้ยมีน้องๆสีเขียวเหมือนกันใครอ่ะเอาป้วนเหรอ
โอเค พี่ฝนสีส้มกัน
โอ้อันนี้ใครอันนี้ใครน้ำชาป่ะใช่ไหม
ใช่แชมพูรสส้มดูดิกลิ่นหอมหอมมากเลยอะ
เฮ้ยทำไมทุกคนเป็นสีส้มหมดอ่ะทำไมของพี่เอกเป็นสีเขียวอ่ะ
ทำไมพี่เอกอัปเกรดไปเร็วจังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกไปลองขายดูก่อน
อัปเกรดเร็วมาก นี่มาแล้ว
ปิ้งขายนี่ตึ๊ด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 
เดี๋ยวขอสระผมก่อนนะ
เดี๋ยวกันนะแล้วเราแบบชมพูตรงนี้เหรอสีเหลืองเหรออันต่อไปสีเหลืองราคาห้าร้อยอ่ะ
พี่เอก จะบอกว่าเรามีซื้อไข่ได้ด้วยนะดูดิ
เอ้ยมีหมุนไข่เหรอ
อ๋อมีหมุนไข่กันแต่ตังเรายังไม่ถึงอ่ะ
หนึ่งพันเนี่ย
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบต้องรีบแล้วล่ะ
หนึ่งพันใช่ไหม
นี่ ใช่
เดี๋ยวพี่เอกต้องสระผมไปเรื่อยก่อน
นี่อัปเกรดได้แล้ว
เนี่ยยืนสระอยู่กับป่วนเนี่ยเฮ้ยป่วนได้แล้วเหรอทำไมป่วนเร็วแท้
ปึ๊บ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 
เอ้ยคนนี้ใครอ่ะมันไม่ขึ้นชื่ออ่ะ
เดี๋ยวขอไปดู ดูซื้อของก่อนสิ
มันไม่ขึ้นชื่อแล้วอ่ะ
นี่ได้แล้ว
กดดูชื่อน้องน้องไม้ป่ะใช่ไหม
เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อขวดแชมพูมาใหม่
พี่ก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ขวดแชมพูสีเขียว
นี
ซื้อปึ๊บนี่
่
นี่พี่เอก พี่ฝนก็มีเหมือนกัน นี่ดูสิ
นะ
นี่ไง
เขียวอี
ใช่ สีเขียวเลย แต่ตอนนี้ต้องรีบสระผมแล้วล่ะ เพราะผมเราเหม็นมาก
เดี๋ยวพี่เอกซื้อแชมพูอันนี้ดีกว่าสีเหลือง
ซื้อได้แล้วเหรอ สีเหลืองแล้วเหรอ โหเร็วจังเลย
ใช่ ใส่ใส่ใส่ แล้วก็อันต่อไปจะเอาเลื่อนไม่โดนลงอ่ะเลื่อนผิดเอาไปหมดแล้ว
เร็วมาก
ปั๊บปั๊บ
อยากได้ไข่แล้วอ่ะ อยากหมุนไข่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้
เฮ้ยพี่เอกแถวนี้มีแบบ
อันต่อไปจะเป็นสีแดงแน่
มีชายหาดให้เราเก็บเหรียญด้วยนะ นี่ไง เออ แต่ว่าเราสระผมยังไงเนี่ยไม่ลงน้ำ เดี๋ยวขอลงน้ำก่อน <laughs> เก็บเหรียญไง
ไหนไปเอาไปเก็บอะไรอยู่เนี่ย
เออ มีที่ให้เก็บเหรียญกัน
เฮ้ยมีลูกฟุตบอลด้วยอ่ะสีรุ้งด้วยเท่เลย
ขอเก็บเหรียญก่อน นี่
พี่ฝนโอ้โห
นี่
พี่เอกจมน้ำอ่ะ
เฮ้ย เก็บเหรียญแล้วได้เยอะนะ
ได้เยอะขนาดไหนอ่ะ
เออ ได้เยอะเหมือนกัน ได้หลายร้อยเหมือนกัน เฮ้ยพี่ฝนสามารถหมุนไข่ได้แล้วพี่เอก
เฮ้ย โห โกงอ่ะ
พี่ฝนจะไปหมุนไข่แล้วล่ะ
มีอีโวแฮด้วย
นี่เอาไข่ใบนี้ก่อนก็แล้วกัน มาแล้ว
เซล โอ้เพลงต้องเก็บให้ได้พันหนึ่งอ่ะ
ตึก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 มาแล้วไข่ใบที่หนึ่ง เย
นี่นี่ตรงนี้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 
้ได้น้องกระต่ายมาพี่เอก
โอ้ได้นอนตายนอนตาย
ใช่ได้น้องไต่มาเดี๋ยวขอใส่ก่อน
ได้แล้วจะได้แล้ว
นี่ เฮ้ยพี่ฝนได้น้องไต่มานี่ไงน้องไต่น่ารักมาก
เรา สัตว์เลี้ยงช่วยทำอะไรอ่ะ
ทำให้เราสามารถสระผมได้เร็วขึ้นนี่ไง
ไหนในน้องตายเหรอโหเท่เท่
ใช่ได้น้องต่ายแล้ว
เพียงหมุนบ้างดีว่า
นี่มาแล้วตึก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 
หัวเป็นเห็ดในมาริโอเลยอ่ะ
ตึง มาแล้ว
อืม
ได้น้องอะไรมาเนี่ยน้องน้องฟร็อกมานี่ คูณ หนึ่งจุดสาม ใส่ก่อนเลย
ใช่คูณหนึ่งจุดสาม
นี่ โอ้เพิ่มขึ้นมาครั้งละสามสิบเก้าสุดยอด
เฮ้ยพี่เอกได้น้อนหมา
เฮ้ยเราสามารถแบบไปด่านอื่นได้ไหมอ่ะไม่เห็นมันเข้าได้นะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นประตูประตูเอาไว้แหละแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่อัปเดตอ่ะพี่เอก
เรา เราน่าจะต้อง อ๋อเหรอ
อืมมีประตูไว้
พี่เอกว่าต้องกระโดดขึ้นไปมากกว่า
เฮ้ยนี่ไงเออกระโดดสูงมากเลย
อ๋อน้องบอกว่าเพิ่งมาเล่นด้วยดีจ้ายินดีต้อนรับนะครับน้องเกรซใช่ไหมครับ
เฮ้ยพี่เอก
พี่เอกอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้
พอเราหัวใหญ่ปุ๊บกระโดดสูงกัน
อ๋อหัวใหญ่แล้วจะ
ใช่หัวใหญ่แล้วกระโดดสูงมากดูดิ
อ๋อหัวพองแล้วจะกระโดดสูงเหรอ
ใช่ใช่
ฮึบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
เริ่มเป็นเห็ดกระโดดแล้ว
นี่ไงกระโดดได้แล้วหู
กระโดดกระโดดตรงนี้แล้วไปทางไหนต่อ
สูงเลยอะ นี่ไงพี่เอกนั่นพี่เอกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอกหามุมก่อนใช่ละเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหหล่น
นี่นี่นี่พี่เอกต้องไปอย่างนี้ ต้องมองข้างบนก่อนแล้วก็หาจุดลง จุดตกกระทบ
แล้วมันมองไม่เห็นอะเออนี่ไง
ก็มองจากข้างล่างขึ้นข้างบนดิ แล้วก็กระโดดแบบอันที่ใกล้ๆเท่านั้นนะ อันไกลๆไม่ได้แหละ
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อนเฮ้ยหล่น
โหทางไหนแล้วเนี่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงเกาะแล้วพี่เอกจะถึงเกาะแล้ว
จะถึงแล้วเหรอพี่ฝนกระโดดไปไม่ได้อะพี่เอก
ใช่
นี่ไง
เฮ้ยนี่เด็พี่เอกถึงเกาะแล้วเดี๋ยวพี่เอกร้องบนเกาะ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่พี่เอกถึงการ์เด้นไอแลนด์โหเท่มากเลย
นี่ไงกระโดดได้แล้ว
แล้วมันมืดไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เออมันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยพี่เอก ขึ้นมาพี่เอกได้รับอีกสี่หมื่นแปดอ่ะ พี่เอกจะบอกว่าพอขึ้นมาถึงปุ๊บอ่ะมันจะมีกล่องสมบัตินะพี่ฝนสามารถเข้ามาได้เลย
นี่ไงกำลังขึ้นไปรอเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอกรอข้างบนนะ
นี่ไง <laughs> กำลังขึ้นไปเก็บเหรียญก่อน ทางไหนเนี่ยหาไม่เจอ
บนเกาะบนเกาะบนเกาะ
นี่ไงขึ้นได้แล้วว้าย
มาเร็วมาเร็ว
เกือบหล่น
ขึ้นได้ยังอ่ะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น หาทางไปไม่เจอพี่เอก
โดดขึ้นมาเลยแล้วก็ไปเอาแบบข้างๆอ่ะ
เอ้ยไม่ได้อะไหนอะ
พี่ฝนก็ออกมองจากด้านล่างขึ้นข้างบนเออแล้วอันไหนใกล้ๆใกล้ใกล้เกินไปดิ
มองไม่ มองไม่เห็นอะไรเลย
ซูม ต้องซูมมาไกลๆหน่อยจะได้มองเห็นว่าไหนไปได้นั่นน่ะกระโดดไปข้างหน้าก่อนก็ได้เอาก้อนใกล้ๆอ่ะ
ก่อนใกล้ๆเนี่ยนะ
เออนั่นแหละแล้วก็ก็กระโดดไปก้อนข้างบนที่มันอยู่บนหัวเราเนี่ยนิดนึงเออแล้วก็เบี่ยงเอาเออ
เออได้แล้วโอ้ เออเออ
มายัง
กำลังไปเอ
เฮ้ยใครหล่นลงมาแล้วเย้
อ ไปแล้วเย้
<laughs> มีที่ให้ขายด้วยไปเอาสมบัติเร็ว
โอ้ยกว่าจะได
เอาสมบัติสมบัติสมบัติตรงนี้เร็ว
้ ไหนไหนขายไหน ขายเนี่ยเหรอ
ขายนี่ไง
โอ้ ได้มาสองหมื่นสุดยอด
นี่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  นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหนไหน sell ก่อนปึ๊บโอ้โหค่อยยังชั่ว
<laughs>
หนักหัวตั้งนาน
เดี๋ยว
อ๋อใหญ่จัดโอ้ยเพื่อนมีผมอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันก้อนอะไรอะ
เฮ้ยใครเข้ามาเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย
<laughs> นี่ก้อนอะไร
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
นี่ก้อนอะไรอะ
โอ้
ไหนอะหาเพื่อนไม่เจออะ
เพื่อนอยู่ใต้ไอ้กอนนั่นแหละ
นี่ไงคนนี้ไง
เอออ๋อเพื่อน
คนนี้คนนี้นี่นี่คนนี้
เขาเป็นเพื่อนของพี่เอกเองที่อยู่ในเกมนี่แหละต้องนานแล้วนะ
โอ้ก้อนอะไรก็ไม่รู้ดำมาก
ตั้งแต่พี่เอกไม่ได้เล่นเกมแนว simulator ก็เลยไม่ค่อยเจอกันเลย
เออ
พี่เอกว่ามันใหญ่ใหญ่โตโอฬารเกินไปเนี่ย
สระผมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปซื้อไข่ก่อน
ดูดิ
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน
เดี๋ยวตกลงเนี่ยเขา
ไข่อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เขาเทยาสระผมไปที่หัวหรือเทใส่ปาก <laughs> เหมือนเหมือนเทใส่ปากเลย
ไข่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
ขายหัวก่อนไหม <laughs> หัวหัวมันใหญ่เกินไป
ร้อยเค
โอ้บังหน้าหมดแล้ว
พี่ฝนมาแล้ว ไข่ใบสีทอง มา
เซลเซลเซลแอ
มาตึ๊ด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 นี่อุ้ยพี่เอก
ได้มาร้อยเก้า ฮะ
พี่ฝนได้แบรหมีน้อยมา
โอ้ทำไมได้ของดีๆมาพี่เอกยังไม่ได้งั้นเลย
ได้หมีน้อยมา คูณ คูณหนึ่งจุดแปด เดี๋ยวขอใส่ก่อน
โอ้งี้ก็เร็วเลยดิ
นี่ โอ้โห โห ได้ครั้งละหนึ่งเคกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสิบเอ็ดเคอ่ะ เออ
เออ
ยอดเลย
ของพี่เอกได้แค่หนึ่งจุดสิบแปดเอง
เร็วมาก เร็วมากเพื่อนหัวสีชมพูแล้วว่ะ ดูดิ เพื่อนหัวสีชมพูกัน พี่ฝนสีม่วงเดี๋ยวพี่ฝนเอาไปขายมั่ง
สีชมพูเหรอร้อยห้าสิบเคใช่ไหม
เออ จะไปเอาผมสีชมพูได้แล้ว โอเค มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปซื้อของก่อน
เลย เลยจากผมสีชมพูเป็นผมสี
ผมสีชมพ
สีขาวหูน้ายิ้มห้าร้อย
มาแล้ว ผมสีชมพู
เดี๋ยวเจอกันห้าร้อยเดี๋ยวก่อน
ซื้อ นี่ ผมพี่ฝนสีชมพูมาแล้วทุกคน ดูดิ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ฮัลโหล
อยู่นี่ไง
นี่คือตรงไหน
อยู่ตรงสปรินต์น่ะ
อยู่ตรงสปินด้วยเหรอ
ใช่ โห พี่เอกผมสีชมพูแล้วอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะ พี่ฝนก็สีชมพูแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยใครผมเป็นหญ้าด้วยอะดูดิ
ฮะ
ข้างหลังอะผมเป็นหญ้าเลยอะเป็นพุ่มไม้เดินได้
ผมเป็นหญ้าอ๋อ
<laughs> พุ่มไม้เดินได้
ไหนดูดิ โอ้ยมองไม่เห็นหัวตัวเอง
เรียกว่ามันเป็นเกมที่แบบ
เออ
ออกแนว
อะไรเนี่ย
ออกแนวแบบโอเวอร์มากเลยเนี่ย
ผมใหญ่มาก โอ้ยกระโดดสูง โอ้โห พี่เอกพอเราสระผมแล้วปุ๊บนะ หัวเราโล่งโปร่งสบายมากๆเลย วันหลังเรามาชวนเพื่อนๆมาสระผมกันใหม่ดีกว่าเนาะ
โอ้โหแชมพูนี่สระเสร็จปุ๊บหัวงอกเลย
เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน
ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ